โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับอ่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาถ่ายเกี่ยวกับ เจ้า map arise ragnarok นะครับเกมเพิ่งมาใหม่เลยน่าจะมาวันที่ยี่สิบนะฮะ อ่ะ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแบบแนวคล้ายๆอะไรเป็นเกมแบบแนวนี้นะฮะ ก็เกมที่ผมที่แบบจะ เล่นเนี่ยก็คือคลิปเนี้ยจะมาแบบเน้นสอนแล้วก็แนะนำนะฮะวิธีหาพวกอาวุธด้วย นะครับ อ่ะครับอย่างแรกอ่ะคือ มาตรงนี้ครับมันจะมีผู้คนอ่ะอยู่ตามเมืองเว้ย อ่ะก็คือทุกคนต้องหาตามเมือง จากนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องมารับ quest นะขออนุญาตนะคือตอนนี้คือเน็ตกาก เอา อ่ะครับอ่ะอ่ะฮะ What the heck dude เขาไม่อยากให้เราทำ quest เนาะ อ่ะครับงั้นเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นนะฮะ อ่ะแป๊บนึงนะ อ่ะนี่ครับพอเราเจอ quest เนี่ยเราก็ต้องมายืนอย่างนี้ อ่ะ นี่นะครับพอเราได้ quest แล้วเนี่ยเราก็ไม่ทำทุกอย่างนั้นไหม สีตรงนั้นอะเหลืองๆเนี่ย นะครับเราต้องไปตรงนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนี่นะตีมันพวกมันให้ตายแป๊บนึงนะขออนุญาต อุ้ยมันไม่เข้าวะ อ่าเคยเมื่อกี้บั๊กเลย อ่ะที่ผมแนะนำมันก็จะเป็นพวกเจ้า assassin นะครับทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมเฮ้ยไม่ใช่ assassin ผม sorry ครับ sorry เอ่อจะเป็นพวก mage นะ เนี่ยอันนี้คือผมใช้ class assassin นะก็คือเราต้องมาตีพวกนี้เลยตีเพื่อจัดการมันอะ เข้าใจใช่ไหมครับ อ่ะพอเราถ้าสมมุติเราสมมติอ่ะเราจัดการเสร็จใช่ไหม มันเราก็จะได้เวลมาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน ผมตีมันไม่ตายวะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงถือขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะขออนุญาต คือมันถึกขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะคือต้นเกมอ่ะผมแนะนำให้ใช้เป็นอ่าเป็น เจ้า mage นะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์ก่อนมาหนึ่งเอาละครับหลังจากที่เราจะจัดการพวกมันเสร็จนะฮะ เราก็ต้องอ่ามันก็จะได้เวลใช่ไหมคะ พอเราได้เวลเนี่ยเราก็ต้องไปรับ quest ต่อไปเรื่อยๆเลยฮะ อ่ะพอเรารับ quest ไปเนี่ยอ่ะทุกคนค่ะอ่ะ พอนี้ใช่ไหมเราก็จะได้เวลมาพอเราได้เวลเนี่ยถ้าสมมติเราเวลถึงสี่สิบเนี่ย เจ้า skill เจ้า skill พวกเนี่ย มันก็จะได้นะเนี่ยมันจะได้พวก skill นี้มาเริ่มที่เลเวลสิบสี่ สี่สิบนะฮะของ mage แล้วก็ เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนั้นมั้งไม่แน่ใจน่าจะร้อยสี่สิบมันก็ร้อยห้าสิบนี่แหละครับ แล้วก็เป็น สองร้อยเก้าสิบแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบ แนะนำให้เป็น mage เนาะก่อนนะครับเพราะว่าเจ้า mage เนี่ยมันจะโกงมากๆเลยฮะคือช่วงเริ่มแรกนะ แต่พอเนี่ยอ่ะพอผมผมจะแนะนำนะก็คือพอเวลสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยน่าจะเล่นเป็น เจ้า class Assassin นะฮะเพราะว่าเจ้า class Assassin เนี่ยโกงมากๆมาครับอย่างต่อไปเนี่ยเราก็ต้องหาอาวุธใช่ไหมล่ะอ่ะครับมาเดี๋ยวผมจะพาไปหาอาวุธ ก็มันจะเกิดตามนี้เลยมันจะเกิดตามรอบๆเมืองนั่นแหละ คือเราต้องรอทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับอ่าฉะนั้นผมต้องรออีกสิบนาทีครับขออนุญาต เอ เอฟ เค แป๊บหนึ่งทุกคนมาผมลืมบอกครับพอเราได้เวลมาเนี่ยเราก็สามารถเอา stat เนี่ยมาอัพตรงนี้ได้เลยอ่ะนี่ครับคือผมจะอัพเน้นเลือดนะจาก Assassin เนี่ย mana สักหกร้อยก็พอแล้วนะฮะเสร็จแล้วพอเราอัพอันนี้ตันเนี่ยเราก็ไปอัพนี่นะถ้าเน้นอ่ามีเนี่ยผมแนะนำให้ครับอัพเป็น ไอ เอ็น ที กับ mana แล้วก็อันข้างล่างเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยที่เขียนว่า ไอ เอ็น ที กับ เอ็ม เอ็น เอ แล้วก็ วี ไอ ที นะฮะแนะนำให้อัพอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าอัพอย่างอื่นเนี่ย mage มันจะไม่แรงนะครับอ่ะพอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยอ่ะคือเราก็ต้องลงดันใช่ไหมคือช่วงแบบเวลาแบบเราเวลเยอะขึ้นเนี่ยอ่าพวกเวลพวกคนตามเมืองเนี่ยมันจะเวลเราจะเริ่มแบบรับไม่พอไงเวลเราจะเยอะเกินไปค่า อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยเห็นปะตรงใต้คำว่า mana นั่นแหละมันจะใช้เยอะขึ้นไปด้วยเนาะคือแนะนำให้ลงดันนะฮะพอแต่ต้องมีคนแบกนะฮะสี่ร้อยห้าสิบไม่ก็สามร้อยห้าสิบเนี่ยคือเราควรแบบมีคนแบกนะฮะถ้าไม่มีคนแบกเนี่ยเล่นยากนะฮะอ่ะมาคุยต่อนะคะเรื่อง dungeon การหาอุปกรณ์เนี่ยคือมันจะเกิด dungeon อ่ะมันจะเกิดตามรอบๆเมืองนี่แหละมันก็จะมีระดับ tier ไปเรื่อยๆนะฮะก็พอเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีอาวุธนะฮะเต็มเลยแต่นี่คือผมยังไม่ได้ขึ้นจอให้ดูนะแต่ผมจะพาทุกคนไปดูพร้อมเลยฉะนั้นตอนนี้คือผมต้อง เอ เอฟ เค ก่อนนะอ่ารอก่อนอ่าแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับทุกคนถ้าต้นเกมเนี่ยคุณแบบ damage คุณกะเนี่ยผมแนะนำให้คุณสกัดเงามาก่อนก็ได้นะฮะเงาเนี่ยมันสามารถช่วยคุณตีได้นะแต่อันนี้คือผมไม่ใช้เงาแล้วนะเพราะว่าเงาเนี่ยมันผมรู้สึกส่วนตัวแล้วมันคือมันแบบกะต้องรอเกมตัวเกมของเขาอัปเดตเงามันจะเก่งขึ้นแบบมีประสิทธิภาพนะฮะมันเก่งกว่ายังไงวะอ๋อนี่อยู่อยู่ เอ็ม ไอ ที อ่ะฮะเดี๋ยวเรารอ เอ เอฟ เค ฮะเราจนกว่าจะถึงอีกสามสิบนาทีนะอ่ะดันมันจะเกิดโดยทุกสามสิบนาทีนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวหนึ่งตาเนี่ยก็ใช้ประมาณสิบกว่านาทีนะฮะถ้าแบบเจอที่ตึงๆหน่อยเนี่ยก็สักสองสามนาทีไม่ไม่สิประมาณห้าหกนาทีนะประมาณนั้น อ่ะครับ แล้วก็ เอ เอฟ เค รอ โอเคครับ เอาละมา ตอนนี้เนี่ยก็เหลือเวลาเป็นเวลาอีก สามนาทีนะครับ ที่ dungeon เนี่ยจะเกิดนะ เรารอต่อไปแป๊บนึงอีกสามนาทีนะฮะ เออ ท้อแล้วนะ เออ อืม คนทำคนเดียวกันด้วยนะประเด็นเนี่ย อ้าวผมขอนอกเรื่องนะ คือนี่ผมแค่อยากมาดูเฉยๆ เอาล่ะละฮะ ก็ตอนนี้ก็เนี่ยจะใกล้เวลาทั้งหมด สามสิบนาทีแล้วนะครับ ดันก็จะใกล้เกิดเลยนะ แต่เราเริ่มที่จะเริ่มเดินแล้วกันนะฮะ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นดันฮาโลวีนนะ อืม เดี๋ยวต้องต้องรอแป๊บนึงนะครับทุกคน เอาละฮะ นี่คือหน้าตาของเจ้าดันนะฮะ นี่จะเป็นไง เป็นไงครับทุกคน เท่ไหม เจ้าเกมนี้ก็ถือว่าทำให้เอฟเฟกต์ออกมาได้ดีเลยนะ นะครับ เดี๋ยวเรา play solo ไปเลย แต่ผมไม่แนะนำให้ play solo นะฮะ คือ อ่า ผมกดผิดแล้วทุกคน คืออันนี้ผมแนะนำครับ ให้เล่นกับเพื่อนนะฮะ ถ้าคุณไม่เล่นกับเพื่อนน่ะ ยังไงคุณก็ไม่รอดครับ อ่ะทุกคนครับ ผมจะบอกนะ พอดันฮาโลวีนจบเนี่ย มันก็จะเป็นของเจ้าดันฟ้านะฮะ มันจะสุ่มมา อ่ะ คือนี่คือผมต้องแบบ อืม ชิบหายแล้ว พูดตรงๆนี่คือผมชิบเป่งจริงๆ คือมันมันแหลกเว้ย นั่นแหละที่ผมบอกอะคุณควรมีเพื่อนมาด้วย ถ้าคุณไม่มีเพื่อนอะคุณจะแหลก ถ้าเป็น class assassin เนี่ยโซโล่พอได้ครับ เพราะว่ามี skill ulti เนี่ยที่แบบเป็นอมตะนะ แป๊บนึงนะทุกคน ผม ผมตายไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ่า sorry sorry ครับ เมื่อกี้ยุ่งยุ่งอยู่ เมื่อกี้มัน lag นะ ขอโทษด้วย ขออภัย โอเค ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง โอเค แตกหนึ่ง ผมจะพยายามไล่เก็บทีละตัวเลยนะ เพราะเราคือ assassin เราคือนักฆ่าครับ เห็นปะตัวมัน อ่ะ คือแบบ คือพอเรา สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย เราจะได้ ulti มานะฮะ ทุกอันเลย ถ้าพอเราได้ ulti เนี่ย เรา เราจะแบบเทพขึ้นนะฮะ คือพอเรา สี่ร้อยห้าสิบ ผมแนะนำให้ใช้เป็น class assassin นะฮะ เพราะว่ามันแบบรู้สึกว่า มันสามารถตีเองได้ไม่ต้องพึ่งใครนะ คือถ้ามากับแท้งเนี่ยคือแบบถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าแท้งเนี่ยจะสามารถรวบให้เราได้แล้วก็ไอ้นี่ด้วย แล้วเจ้าบอสเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหถึกอยู่นะ assassin หนึ่งก็พอโซโล่ได้แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ คือถ้าแท้งเนี่ยมันจะเรียกมาได้ไง แล้วเราก็จะแบบ assassin เนี่ยก็จะปาด มันจะได้ไวขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อ่ะคือนี้ผมพูดตรงๆนะคือผมไม่ไหวหรอก แค่มาสอนเล่นเฉยๆนะ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ เพราะว่า ผม ผมเนี่ยต้องเตรียมอ่านหนังสือเตรียมสอบนะครับทุกคน สอบเข้านะ แล้วก็ต้องอ่าน อ่านหนังสือนี่ด้วย เตรียมสอบเข้ามหนึ่งนะ ผม ผมอยู่แค่ปหกเอง อันนี้คือผมต้องแบบอ่านหนังสือด้วยนะ ก็คือนี้จะเป็นสอง อ่า น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ ที่ผมจะทำลงเนี่ย เดี๋ยวมหนึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามทำอัพคลิปลงเรื่อยๆนะฮะ ไม่ขาดสายอะ่ะ ถ้ามีเวลาผมจะพยายามทำคลิปนะ ให้แบบได้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ เพื่อที่จะให้แบบคนติดตามไม่ลดนะฮะ อ่ะ ผมเคลียร์ห้องนี้เสร็จแล้วผมก็จะปิดคลิปเลยนะฮะ เพราะว่า มันต้องแบบ ตอนนี้คือผมต้องไปอ่านหนังสือเลยนะ <laughs> กด F เพื่อไว้อะไร หยอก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  อ่ะ ก็คือมันก็จะเล่นการเล่นแนวก็ประมาณแนวนี้นะฮะ การเล่นของ arise ragnarok นะฮะ ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ อืม อ่ะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าเนี่ยเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย